กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เห็นรูปโปรไฟล์หน้านักเตะโปรตุเกสแล้วก็ทุกคนน่าจะนึกถึง cristiano ronaldo นะครับ เขานั้นอายุ 39 ปี น้ำหนัก 85 กิโลส่วนสูง 187 นะครับ นี่ครับคุณนำพิโดเลย โอ้โห ตัวใหญ่ล่างบึกเจอ7ฝีเท้า 85 การยิง 92 ครับ ส่งบอล 79 เลี้ยงบอล 86 สภาพร่างกาย 84 นี่ครับ นี่ครับ เข้าประเด็นของเราเลยครับ ก็ ยูโร 2024 เนี่ย พี่โดแกเนี่ย เขาได้ลงแบบน้อยมากครับ ลงไปแค่ 4 นัด เพราะว่าทีมพี่แกเนี่ยตกรอบเร็วมากเลยนะครับ ทีมโปรตุเกสเนี่ยตกรอบเร็วมาก ก็เลยลงไปแค่จำนวน 4 นัด พี่แกทำได้ 0 ประตู 1 แอสซิสต์จ่ายให้บูโน่นะครับ แต่บูโน่อะลงไป 4 นัด ยิงได้ 1 ประตูจากลูกแอสซิสต์ของโรนัลโด แล้วก็แอสซิสต์ก็ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเอาสถิติของยูโร 2016 เนาะ ยูโร 2016 เนี่ยของพี่แกเนี่ย เขายิงได้ 14 ประตูนะครับ ปีที่ได้แชมป์ของพี่แกเนี่ย ยูโร 2016 นะแต่เรามาเล่นกัน นี่ถึงแม้จะเป็นยูโร 2024 ก็ตาม แต่เราจะเล่นแบบสไตล์แบบพี่โดตอน 2016 อะ <coughs> มาพร้อมแล้ว อย่างแรกนะ Kick off จะให้ใคร assist ดี ก็ต้อง 14 ประตู ใครใคร assist ก็ได้ ส่วนเราอะเราจะให้ใคร assist โอ้ก็ไม่ต้องพูดบูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่แล้วนะครับ เคยอยู่ทีมเดียวกันด้วยนะ โปรตุเกสด้วยกันด้วยบูโน่ดักได้ ดักได้แล้วจังหวะนี้แล้วพี่โดหาช่อง หาช่องแล้วรอแล้ว แล้วยิงได้ 1 ประตูครับที่พี่โดยิงได้ นี่คือ 1 ประตูแล้วนะครับ ที่เราจะเล่นนะครับ 1 ประตูแล้ว ต้องได้ 14 ประตูครับของพี่โดแก นี่ครับยิงใส่ใกล้เลยครับ โอ้โห ยิงเข้าด้วยนะครับประเด็นมาแล้ว ใครซื้อก็ได้นะตอนเนี้ย นี่โอติวิช โอตาวิช เอาแล้วเปเป้ปาประมุกดักได้ เอาแล้วส่งให้โรนัลโดแล้วอ้าวจานฟาวเซ่จ่ายไป บูโน่ บูโน่ล็อก ล็อกแล้วยิง ลูกดี 2 ประตู แต่ไม่ใช่ของโรนัลโด แต่ให้บูโน่ยิงเป็นแอสซิสต์ของโรนัลโดก็แล้วกันครับ เงินในแล้วครับบูโน่ ต่อไปเราจะเพิ่มสถิติของโรนัลโด 74 ประตูเนาะ เคียในปะเป อ้าว ลาพินยาอ้าวเราจะล็อกกลับไม่ได้ อ้าวลูเบนดิอาส ไปเป้ปะประมุกนี่เสียบไปขู่ เนี่ยไปเป้อ้าวบูโน่ดักได้ เลเอา ทำไงครับจังหวะนี้หนี โคตรเร็วครับเลเอาจังหวะนี้ จ่ายคืนไปให้โรนัลโดแล้วยิงดูลูก ชนสคาน นี่สนามของจอร์เจีย ไปโชว์หน่อยโชว์หน่อย แล้วโรนัลโดยิง ลูกสอง cristiano ronaldo ยิงลูกที่สองแย่ แย่ เลเอา แล้วจากคอนเซโล เอา มี โควาชิสเอาแล้วไปโชว์โหด บูโน่จ่ายไปให้โรนัลโด เอา โรนัลโด What the hell มาจังหวะนี้เอาแล้วเบลาโดเดี๋ยวมันจะฉลับโรนัลโดแล้วจ่ายออกไปเองครับ แล้วเดโกดาโล ตาวิช ขึ้นเกียร์มาที่จอร์เจีย เอาแล้วจังหวะ ฟาวเดโกดาโล เอาเบลาโน่ จ่ายให้โรนัลโดยิงซ้ายติด บล็อกเอาแล้วโรนัลโดไปชกมา โรนัลโดเข้าซ้ายแล้วปั้น ติดบล็อกอีก เลยเอาชกได้ มอให้บูโน่แล้วเปิ้ลกลับไปที่โรนัลโด ลองปั้นขวาติดบล็อกอีก โรนัลโดยิง power shot ติดบล็อกอีก ดาโลจิ้มไป โรนัลโดหนึ่ง หนึ่งแล้ว ยิงต่อ ลูกที่สามแล้ว cristiano ronaldo สู้ ลูกที่สามของ cristiano ronaldo ในศึกยูโร 2024 ครับ แต่ว่า นน จะยิง 14 ประตูในยูโร 2016 เอาแล้วโอโตวิชดักได้ เอาไปขึ้นเกมมา ขึ้นเกมมา <coughs> คอนเซโล ไปที่เลเอาก่อน เลเอาเลี้ยงมา เปิดไปให้โล ฮอนโดหมง โชว์การหมงของพี่แกหน่อย ลาบีเอล แล้วไปให้เบราโน เบราโนแล้วเห็นแล้วจ่ายไปไม่ดี นับเป็น3ประตูของพี่แกนะ เข้าใจกันด้วย3ประตูแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าว เข้ารอบ16ทีมแล้วดิ รอบ16ทีมเร็วจังเลยเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ เมืองอากาจีของแมนซิตี้ อาคันชีผ่านยากนิดหนึ่ง ก็ได้แหละ อาคันชีของแมนซิตี้ แต่ว่า ใครมันจะไปแพ้ไอ้คันที่หรอ มาแล้วอย่า 3ประตูแล้ว3ประตู3ประตู ยานซัมเมอร์เป็นกัปตันทีม ตึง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  ตูนี่โซสกาย แตะมือกับยานซัมเมอร์เลยใช้ว่าแดงเอง มาแล้วโรนัลโด ด็อกไก่มาฮะ โรนัลโดเอาแล้ว สวยครับโรนัลโดโรนัลโดจังหวะนี้อู้ ไปฟาวล์จาน ลูกฟรีคิกของ cristiano ปุ้ม จานซัมเมอร์ โชว์ลูกโคงหน่อยโด โดอยู่ไหนโด โชว์ลูกโคงหน่อยโด โดโชว์ลูกโคกหน่อย cristiano ronaldo ลูกที่4สู้ ลูกที่ 4 ของ cristiano ronaldo ครับจังหวะนี้ครับลูโน่ครับเปิดมา cristiano ronaldo โมง ยานซัมเมอร์ครับ โอ้โหเซฟไม่ทันกับยานซัมเมอร์ โรดอ๋อ ให้เลยเอาเล่นเอาแต่ว่าชากะ ตูม ชาก้าวิ่งไปแล้วตัดหลอก แล้วดิโก้คอสตา เปิดไป ยาวๆให้เปลันอ่ะแล้วโคกไว้ คันจีเก็บก่อน เอาแล้ว ราเพล บล็อกได้โอเตเววิช ตุ้ม หายยิงซ้ายจนขาด ซ้ำไม่ได้ ฮีโร่โชว์ลูกโคกหน่อยอ้าว เป็นลูเบนดีอาร์ตหรอ นี่ ลูเบนดีอาร์ตอ้าวแล้วยิงไกลเลยครับ แล้วเกือบเข้าครับโอ้ อ้าวแล้วโม่ไหมโรนัลโด อ้าว เปเป้ โชว์ของครับเปเป้ เปเปเป้เอาหน่อย ลองยิงตั้งแต่ตรงนี้เลยไหม ที่บ้านเราเริ่ม4 ประตูแล้วโรนัลโด4 ประตูแล้ว cristiano อ้าวแล้วจ่ายไปจังหวะนี้อ้าวแล้วเข้าซ้าย เข้าซ้ายของพี่โดพี่โดยิงซ้ายแล้วเข้าเป็นประตูที่5ของพี่โด
พี่โดอยู่บ้านไม่ช่วยเล่นกับเกมนะ
สู้
รู้หรือเปล่า
สู้สู้สู้
รู้ไหมอ้วน
อัด
เดี๋ยวช่วยป๊าป๊าทำงานนะ
เข้าเป็นที่เรียบร้อยผ่านมือ ไปของทางยานซัมเมอร์ผ่านมือยานซัมเมอร์นิดเดียว เบะ แล้วเปโรโนไม่เก็บครับนึกว่าจะออก
ไปเลยแล้วก็เงื่อนไขก็คือว่าต้อง
If you curl your tongue back
5 ประตูแล้วพี่โดพี่โดสู้5 ประตูแล้วพี่โด อูโน่เก็บ
If you curl your tongue back and up into your nasal cavity, touch.
ตก แอสซิสต์หน่อย ดิ เอาเลยเจ้ากันเซโล
Okay, let me try.
แล้ว ไปเบียดคืนมา เลยใจพี่โดยิงลูกนี้ลูกที่6เลยครับ
If you curl your tongue back and up into your nasal cavity, touch.
สู้
Okay, let me try.
cristiano ronaldo
ชุดที่ว่าแซ่บยังไม่สู้ก๋วยเตี๋ยวชามเบลเลอร์ของข้า โอ้ย คือแบบว่ามันใหญ่มาก
ตูม เข้าตาข่ายอย่างสวยงามครับ
กินหมดกินคนเดียวด้วย ทุกคนดู
6ประตูของพี่โดแล้วโอ้โห
นี่ ตัวเองดูดิ ทุกคนดูค่ะ มีใครอยากกินด้วยไหม ป้า
6ประตูของพี่โด
ลูกชิ้น
ประตูของพี่โด6 ประตูของพี่โดแหละครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ไอ้เป้ ฉกบอลมาแล้วเขี่ยทิ้ง ไปเป้ปอประมุก
คือตะเกียบมันใหญ่กว่าหน้ากันอีกนะทุกคน
นี่คานเซโลโชว์โหด
ว่ายังใหญ่
แล้วจ่ายไป ให้โรนัลโดแล้วหลบอาคันจีได้ จังหวะนี้ แล้วสัตว์เป็นลูกที่จัดเลยครับโอ้โห cristiano ronaldo บันทึกไม่เปลี่ยนออก แล้วจังหวะนี้ก็ยิงไม่เหลือครับ7ประตูของพี่โด แล้วพี่โดก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปที่เจ้า คีเล่นไอ้ปาไป ลูเบนดิอาร์โชว์เดียวเลย โชว์การยิงเลย เอ้า
Ronaldo, Messi, Mbappe, Neymar, Harry Kane, Alisson,
ยิงซ้ายทำไมรู้ ขนาดขวาไปยิงซ้าย ถุย
Shaqiri wins, Mount Eric Dyer, Leva Perry.
อ้าว ชื่อว่าลามอสก็ต้องตั้งรับเก่งเซ
You got something in your nose, sniffing that. Feel the hole, you find peace for yourself.
เปลี่ยนไม่ออกเลย เคลียร์ก่อนแล้วครับ7ประตูของพี่โดเย่เย่เย่ บูม ไปเป้ เสียบอย่างเดียวไปเป้ ไอหัวล้านไปเป้ ได้7ประตูบูโน่นี่นะบูโน่7ประตูแล้วเรามาต่อ EP 2